สวัสดี ครับ อ๊อดไทบ้านมาอีกแล้วครับ พูดไทยผสมอีสานอีกแล้วครับ มาในวันที่ 6 นะครับ 6 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับ วันนี้หน้าสถานีหัวลำโพงประมาณ 6 โมงนะครับ 6 โมงกว่าๆตรงนั้นเป็น 6 โมง 20
กาญจนบุรี และขบวนที่ 911 กรุงเทพ
เขามาซื้อตั๋วแล้วก็จะขึ้นรถไฟครับ
สัมภาระของท่านชะลอการโดยสารที่บริเวณ
เดิ นเลาะชมวิวหน่อยครับ วันนี้จะมานั่งรถขบวนรถไฟที่ 3135
ท่านผู้โดยสารเดิน
กรุงเทพอุบลนะครับ
997กรุงเทพไปทางลาดตาหลวง
แต่ผมจะไปลงที่สถานี บางซื่อนะครับ เพื่อไปธุระครับ จะมีคลิป ที่ผ่านมาแล้วครับ ขึ้นทันที่ 3 นะครับ กรุงเทพอุบล อันที่ 3 หมายเลขนั่งที่13 ครับ ผู้ใหญ่ครับ ผู้ใหญ่ค่ารถ20 บาทครับ 20 บาทนะครับซาวภาษา อีสานแปลว่า 20 นะครับ ภาษาไทยแปลว่า 20 ซาวหนึ่งครับ เป็นการท่องเที่ยวแบบบ้านๆจากอ๊อด DIY หรืออ๊อดไทบ้านคนเดียวกันนะครับ อ๊อด DIY เกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์เกี่ยวกับด้าน ต่างๆ มีช่องหนึ่งนะครับ ช่องนั้น ผมเพิ่งทำช่องได้ปีกว่าๆนะครับ เพราะว่าแต่ไม่ค่อยได้ลงคลิป มีช่วงนี้ครับที่ลงคลิปบ่อย ส่วนช่องนี้กำลังเพิ่งมาลงคลิป ก็บรรยากาศ หัวลำโพงครับ เช้าๆเลยครับ 6 โมงกว่าครับ รถออก 6:40 นะครับ ตอนนี้ 6:30 แล้ว กรุงเทพอุบลราชธานีนะครับ ยางขึ้นครับยางไปดูลาดเราหน่อยเด้ดางยางขึ้น วิธีขึ้นรถไฟก็ ถ้าคนไม่เคยเห็นก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ถ้าอยู่ บางคนไม่ขึ้นนะครับ บางจังหวัดไม่ได้เคยผ่านรถไฟนะครับ ไม่มีจริงๆนะ มาเดินขึ้นเดี๋ยวนี้เด้อครับ เลือก หมายเลขครับ ดูหมายเลข หันนู่นหันนี่ แต่ทีนี้ผมขึ้นไป ผมก็ยังไม่ได้นั่ง เพราะว่ารถยังไม่ออก ผมก็เลยลงมาเดินใหม่ครับ มาเดินดูบรรยากาศน้อย ประมาณ6 โมงครับ 6:30 ตะเวนเริ่มขึ้นแล้วครับ ตะเวนภาษาอีสาน ถ้าภาษาไทยก็ดวงอาทิตย์แหละครับ ตะเวนตะเวน แต่เพลงก็ร้อง อยู่นะ บรรยากาศเช้าๆนี่ก็อากาศดีครับ คนไม่เยอะนะครับวันที่ผมไปเนี่ยเขา เป็นวันอาทิตย์ครับ คนไปต่างจังหวัดผมก็เห็นขึ้นปะปลายนะ นี่ขึ้นมาอีกทีรอบหนึ่งครับ รถจะออกเลยขึ้นมารอหน่อย ดูหมายเลขนั่งที่นั่งนะครับตรงด้านหลังผมนั่นนะชี้ไปเนี่ยคันที่10ที่นั่งที่13คันที่3ข้างล่างนะ ก็นั่งครับ ตัดภาพตรงหน้าต่างมุมมองอีกด้านหนึ่งครับ สังเกตไหมภาพผมมันจะเป็น เหมือนมันสั่นผม ไม่มีไม้กันสั่นนะครับ มันจะเป็นภาพมัวมัวบางช่วงนะ ผมใช้โปรแกรม Photo ใน อะไรนะ ใน Google ทำมันก็ใช้ได้ระดับหนึ่งนะครับแต่ภาพก็ยัง มันจะเบลอครับเป็นเพิ่ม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  แต่ก็ดีนะครับมันไม่โยกเยกเท่าไหร่ ดีกว่าไม่ทำนะครับเนี่ยเห็นไหมบางช่วง
ท่านที่มาแล้วที่25เชิญทางพิเศษที่4จากเชียงใหม่
6:40 ตรงเป๊ะเลยครับ
เข้ารับได้ในชานชาลาที่4ขณะนี้เกิดพิเศษขบวนที่4จากเชียงใหม่กำลังเข้าสู่สถานีกรุงเทพในชานชาลาที่4ตามลำดับ โปรดทราบท่านผู้โดยสารเชิญท่านแอร์ขบวนพิเศษที่111กรุงเทพหัวหินไทยเที่ยวกำหนดเวลา6 นาฬิกาเมื่อมาจากโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วกรุณาออกจากรถได้ในชานชาลาที่4ขณะนี้ขบวนที่เร็วที่111กรุงเทพหัวหินไทยเที่ยวกำหนดเวลา6 นาฬิกาจอดเทียบอยู่ในชานชาลาที่4โปรดทราบ
สมัยก่อน พูดถึงสมัยก่อนคนไม่มีรถส่วนตัวครับ จำได้ว่าคนมันขึ้นรถรอเลยมาถึงตรงนี้เลยนะครับผมจำได้นะ จะมีห้องน้ำตรงนี้ต้องมาขึ้นรอคิวเข้าห้องน้ำที่ผ่านมานี่ครับ นี่ขึ้นมาขึ้นรอถึงตรงนี้เลย คนนี้เยอะแน่นมันครับ คือไม่สามารถเดิน ได้เลยนะบนรถนะครับ เดินได้แต่พวกขายของเบียดไป นี่ อนุสาวรีย์ของเกี่ยวกับ ตั้งสถานีหรือร5หรือเปล่านะผมไม่แน่ใจไม่ได้อ่านครับเห็นตั้งนานแล้วแต่ผมไม่ได้อ่านครับ ครบ100 กว่าปีแล้วมั้งครับ รถไฟไทยนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ก็ดูบรรยากาศข้างทางครับท่านอย่าไป อินกับภาพ บางภาพนะครับเพราะว่า มันก็เป็นแบบบ้านๆที่ผมถ่ายนะครับ บางอันจะดูไม่สวยท้องฟ้ากำลังขึ้นครับดวงอาทิตย์สีสวยมาก สาเหตุคนอีสานเขาบอกว่า ตื่นเช้าได้งานหลายตื่นสายได้งานหน่อย หมายถึงว่าถ้าเราตื่นเช้าเราจะเห็นอะไรก่อนเขานะครับ ถือได้งานเยอะถ้าในการทำงานนะได้ทำงานบ้านงานอะไรเช็ดนู่นเช็ดนี่ ก่อนเขา ถ้าตื่นสายก็หมายถึง คนอื่นเขาทำเสร็จแล้วหรือเขาไปไหนถึงไหนแล้วตัวเองยังไม่ไปถึงไหนนะทำนองนะครับน้องนั่นแหละครับ ที่ว่า ตื่นเช้าได้งานหลายตื่นสายได้งานหน่อยนะครับสุภาษิตอีสานนะครับ นี่ครับข้างทางก็เป็นบรรยากาศแบบนี้ครับ ตรงนี้ก็ข้างบนก็เป็นสะพานข้ามไป ยมราชสะพานยมราช ด้านหลังนี้น่าจะผมถ้าจะผมจำไม่ผิดนะ ที่เห็นเนี่ย น่าจะเป็นแถวตลาดโบบีเด้อพี่น้อง โบบี พูดไทยยากจ้ะ <laughs> คลิปผมเลยพูดไทยผสมอีสานครับผมกลัว ตกอีสานแคนแลดนะ ด้านนี้ด้านฝั่งนี้ก็น่าจะเป็นหลังตลาดโบบีเด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้เป็นที่ของรถไฟอยู่นะครับ ด้านที่ว่าเนี่ย ถ้าขยายออกเนี่ย ได้ที่กว้างครับ ทำรางรถไฟมาถึงยันหัวลำโพงได้เลยนะครับ รถไฟรางคู่ ตอนนี้ก็รางคู่อยู่ครับแต่มันวิ่ง ต้องผ่าน เส้นทาง ที่ว่ารถมีรถนี่แบบนี้นะครับพวกรถต่างๆถ้าทำก็ต้องทำข้ามยกระดับมา ถ้าความคิดส่วนตัวนะครับไม่ใช่มีอำนาจอะไร แล้วค่อยมาสโลปลงตรงหัวลำโพง ผ่านสถานีย่อยสามเสนครับ สถานี ยังไม่ได้ผ่านครับยังไม่ถึง ข้างทางก็เป็นบรรยากาศนี้ครับมองดูเหมือนบ้านนอกนะแต่ที่ในกรุงเทพนะครับ ผ่านแยก ถนนแบบนี้นะครับที่ว่ารถไฟบางทีติดไฟแดงก็มีนะครับตรงนี้นี่ครับผ่านสถานีที่นั่งนะพระที่นั่ง สมัยก่อน ท่านเสด็จ ฝั่งทางนี้ก็สะพานนะครับระวังนะครับสะพานอย่าลื่นแขนดอก นี่ตรงนี้มันก็เป็นรางคู่อยู่ครับรางคู่วิ่ง ขาล่องก็ฝั่งขวามือท่านผู้ชมครับ เสียงลมพัด โทรศัพท์หน่อยเด้อครับรำคาญหน่อยเด้อ สังเกตดูเวลาผมถ่ายผมดูนี้ผมจะวิวสวยมีรถไฟจอดรอที่ สถานีกระบวนหนึ่ง วิ่งสวนครับไม่ได้วิ่งสวนกันนะรถคันนั้นจอดอยู่เฉยๆนะ แฟบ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 ตัวนี้ รถที่นั่งนอนนะครับปรับอากาศ เคยนั่งแล้วนะครับแบบนี้ แต่ถ้าไปช่วงไกลๆเป็นหน้านั่งอยู่นะครับนอนไปเลย ถึงสถานีเขาปลุกนะครับรถคันที่เห็นเนี่ย ส่วนผมก็ชอบนั่งแบบนี้ครับ ไม่ชอบแอร์ครับผมเป็นคนไม่ชอบแอร์ครับ คนกำลังขึ้นนะครับที่สถานีสามเสนนะครับ สงสัยจะไปอุบลหรือต่างจังหวัดนะครับเนี่ย นี่ครับสามเสน สถานีต่อไปที่ผมจะลงคือบางซื่อเด้อพี่น้อง เป็นคนศรีสะเกษจะไปลงบางซื่อทำอะไรครับไปฉีดวัคซีนครับมันจะมีคลิปต่อไป อ๋อคลิปผมลงไปก่อนแล้วครับ แต่ผม ตัวนั้นเป็นคลิปสั้นๆฉีดวัคซีนนะครับผมจะไปลงบางซื่อ เพราะฉีดวัคซีนพี่น้องนี่สามเสนสถานีสามเสน สมัยตอนเป็นเด็กผมจะมองดูแบบนี้นะครับป้ายนู่นป้ายนี่ อายุผมเข้าหลักห้าแล้วนะครับเฒ่าแล้วเขาแล้ว แก่แล้วคน นี่ครับรถไฟฟ้าที่พวกสายสีอะไรต่างๆนี่เขาทำมาถึงสุดตรงนี้นะครับ ยังเผื่อทำต่ออยู่นะครับนี่สังเกตดูนะ ถ้าทำต่อถึงหัวลำโพงก็ดีๆนะ เพียงแต่ว่าลดบทบาทหัวลำโพงลง เอาสายที่จำเป็น เข้า สังเกตถนนมันยังเป็นคลื่นนะขณะนั่งรถไฟขณะผมกล้องผมยังโยกเยกเลย เนี่ยถ้าไม่เป็นคลื่นมันก็เนี่ย ถ้าท่านที่ทำ รางรถไฟส่วนมากเขาจะ เดี๋ยวนี้เขาใช้ตัวเครื่องทันสมัย ทำนะครับ ตัวนี้เป็นรางเก่านะครับ เก่าผสมใหม่ ผมพูดนี่ไม่ได้ว่าองค์กรหรือหน่วยงานใดนะครับผมพูดตามที่ผมนั่งเฉยๆนะครับ ผมชอบบรรยากาศ ข้างทางก็เลยถ่ายไป เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการท่องเที่ยวระวังสะพานนะครับ ผ่านสะพานนี้ก็น่าจะเข้าสถานีกลางบางซื่อนะครับมองเห็นแวบๆอยู่ไกลๆนู่น เป็นการเที่ยวแบบบ้านๆแต่ผู้เฒ่าอ๊อด ไทบ้านครับ บรรยากาศเช้าๆนี่ก็ดูสวยไปอีกแบบนะครับเด้อพี่น้องเด้อส่วนมากผมถ่ายเมื่อก่อนผมเคยถ่ายอยู่แต่กลางคืนนะ นั่งรถกลางคืน ดีนะครับที่ก็ห้ามคนเมาขึ้นรถหรือ แต่ก็ยังมีแอบขึ้นอยู่นะครับทำท่าเดินตรงๆขึ้น แต่พอถึงขึ้นรถแล้วทั้งอ้วกทั้ง บ่นหน่อยเด้อเคยเจอครับก็เลย ห้ามดื่ม บนรถ ผมก็คนดื่มนิดหน่อยนะครับแต่ผมไม่ได้ดื่มบนรถนะครับผมจะไปถึงบ้านหรือ แต่ถ้าเราเดินทางเราจะไม่ดื่มเลยนะครับไม่ดื่มเลยนะ พูดบอกให้พูด เพื่อเป็นแนวทางระวังอุบัติเหตุ เวลาเมาแล้วมีอะไรบนรถนะครับทำนองนั้น ก็ดีนะครับ ชมภาพสวยๆก่อนดีครับบ่นไปแล้วครับ ช่วงนี้รถจะวิ่งเข้าสถานีเลยชะลอหน่อยนะครับ ป้ายนี้เขาบอกว่าอะไร70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะไม่ใช่ละ ถ้าผมพูดผิดขออภัยนะครับผมก็เป็นมือใหม่ทำ YouTube เด้อพี่น้องเลย ฝั่งด้านนี้ก็เป็นถนนรอบข้างสถานีนะครับ นานๆทีนึงก็เป็น MRT ลงไปครับทะลุสถานีบางซื่อได้นะครับ ชุมทางบางซื่อแล้วพี่น้องเอ้ย เมื่อก่อนผมไม่เข้าใจคำว่าชุมทางหมายถึงอะไร ชุมทางก็หมายถึงสายที่ เส้นต่างๆมารวมกันครับพวก รางมันจะเยอะกว่าที่อื่นๆเขาครับรางนู่นคู่นู่นคู่นี่ไปนู่นไปนี่ครับ คนแก่บอกมาอีกทีนะครับผมก็คิดพูดตามนั้นนะ สังเกตสถานีก็มีคนขึ้นบางทีก็ไปลงข้างปลายทางไม่ถึงปลายทางนะครับไป ต่างจังหวัด เห็นเขาขึ้นอย่างนี้ก็คิดถึงบ้านนอกผมเลย ลงแล้วครับผม นี่เขาส่งพัสดุ รถไฟด้วยได้นะครับแต่ต้อง แพ็คดีๆนะครับเพราะรถไฟมันก็อย่างว่านะเนาะ ถ้าเพิ่นซุกเสื้อผ้าเนี่ยไม่เท่าไหร่ถ้าพวกเครื่องนั้นต้องบอกเขานะครับ การกระแทกกันอะไรก็เขียนไว้ เดินไปดูหัวจักรหน่อยนิดหนึ่งสิ หลวงพ่อจะไปไสนอหลวงพ่อ ตอนเช้าๆฝั่งนี้ก็กำลังเริ่มจัดทำขายอาหารบ้างครับ เดินดูบรรยากาศ ฝั่งตัวนี้ต่อไปก็เป็นแค่ทางผ่าน น่าจะสายใต้จะลงจอดที่นี่หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ ด้านหน้าหัวจักรก็ประมาณนี้ครับ ที่ผมก็กลับสวัสดีเด้อครับ